นี่นะครับ วันนี้มารับซื้อกุ้งนะครับ จากเกษตรกรนะครับ แต่เกษตรกรหลายๆท่านนะครับ จะใช้นะครับ ก็คือมะนาวนะครับ หรือว่ากรดมะนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ใช้ในการกัดท้องให้กุ้งตัวขาวนะครับ ซึ่งทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้กุ้งตายนะครับ เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเวลาจับขึ้นมาจากบ่อเนื่องจากบ่อเขาดูแลไม่ดีนะครับ ต่างๆ มันจะมีคราบนี่นะครับ ตะไคร่นี่เกาะนะครับ ต่างๆนะครับ เกาะนะครับ แล้วเขาคิดว่า ผมจะไม่รับซื้อถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่รับซื้อ เขาเลยก็ใช้กรดมะนาวนะครับ หรือว่ามะนาวเลยนะครับ บีบใส่เข้าไปเพื่อให้มันฆ่านะครับฆ่าให้มันใสนะครับ กัดเปลือกให้มันใสนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ ดูสะอาดนะครับ อย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับ อย่างนี้มันจะทำให้กุ้งนะครับตายนะครับ เสียดายนะครับ เลี้ยงมาแทบตายนะครับ นี่นะครับ เป็นกุ้งตายเนี่ยเต็มเลยนะครับ เนี่ยต้องมานั่งคัดออกอีกนะครับ กุ้งมันตายนะครับ แล้วกุ้งพวกนี้มันเก็บได้ไม่นานด้วยนะครับ เก็บไม่ได้อะเนี่ยเดี๋ยวก็ตายนะครับ เดี๋ยวระหว่างพักก็ตายนะครับ พวกนี้ไม่ได้นะครับ เกษตรกรหลายท่านนี้ไปใช้เซตความคิดเก่าๆนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เนี่ยดูตายเสียดายไหมครับ เลี้ยงมานะครับ เลี้ยงมาเลี้ยงมาเพื่อตาย โอเคครับ พอทีนี้ก่อน